ขอกล่าวคำทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีเนาะครับ พบกันอีกเช่นเคยเนาะครับ กระบี่ไร้นาม อิ่มง่ายสไตล์เรา สำหรับคลิปนี้มาเฮ็ดเมนูไก่บ้านนึ่งสมุนไพรกันครับ ก่อนอื่นเตรียมเครื่องหมักกันก่อนครับ มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะครับ ตำรวมกัน ตามด้วยเครื่องปรุงเนาะครับ ส่วนผสมที่ใส่มีซอสหอย เกลือ ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาล ซอสฝาเขียวเนาะครับ นำเครื่องปรุงที่ตำรวมกันมาหมักใส่ไก่ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเนาะครับ ส่วนการหมักก็ใช้มือเนาะครับ มันสิเข้าเนื้อเข้าหนังได้ดีกว่ากันเนาะครับ เอาเครื่องในใส่เข้าไปในท้องของไก่เนาะครับ พอใส่เสร็จแล้ว ปิดด้วยใบตะไคร้เนาะครับ ต่อมานำไก่ไปนึ่งครับ ก็ใช้เวลาพอประมาณเนาะครับ จนกว่าไก่สิสุกครับ ปิดฝาให้สนิทเนาะครับ เพื่อให้ความร้อนมันอยู่ข้างในเนาะครับ หลังจากที่เฮานึ่งไปแล้วหลายชั่วโมงเนาะครับ ตอนนี้มาเปิดเบิ่งก็ส่งกลิ่นหอมขนาดครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มากินแซ่บๆ นำกันเด้อครับ กับเมนูนึ่งไก่บ้าน กลิ่นหอมๆ เนื้อหวานๆ ครับ รสชาติสุดยอดครับ สุดจะบรรยายเนาะครับ หรือว่าไผพอมีเวลาว่างก็ทำกินได้เนาะครับ เมนูเด็ดๆ แซ่บๆ เนาะครับ ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบให้เนาะครับ